มา อรุณสวัสดิ์จ้า ควัน ควันเข้าตาเอา ทักทายยามเช้ากับคนดังนะคะ กลัวไฟแตก อุ้ยอุ้ย ลูกไฟจะแตก เดี๋ยวไหม้หมอยอ้อยนะคะ เดี๋ยวไหม้หมออ้อย ตื่นกันหรือยัง นกเขาขันยัง ทักทายเช้าวันจันทร์นะคะ วันจันทร์วันทำงานของใครหลายๆคนรวมทั้งฝนด้วย ดังนั้นวันจันทร์เราก็ต้องกาแฟเข้มๆขมๆจะได้ชวนอารมณ์ดีตาสว่าง ขอแบบ ขอแบบช้อนพูนๆแล้วกันนะ เข้มขมอารมณ์ดี โอ้ ขอแบบ ช้อนพูนเลยนี่ ช้อนตวงเลย อ่า อ่าเพื่อความแบบ นุ่มรื่นต้อง เติมน้ำผึ้งสักหน่อย โอ้ยโอ้ยหาจะรุด เจ้ย มีใครอยู่ข้างล่างไหม ไม่มี หยุดไว้เดี๋ยวมันหลุด หลุดกลางไลฟ์ไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวเห็นหมด ขอสักช้อนชา อ่า อร่อยนะ อร่อยต่อไม่รอละ ขมเข้ม กำลังดี ยกซดค่ะ